คุณผู้ชมครับผมจะให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าตัวมีพฤติกรรมก็เดี๋ยวดูตามภาพเอาดีกว่า น่าจะกร่างไม่ใช่น้อยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวบางรักนะครับแล้วผู้ชายคนนี้เหมือนประมาณว่าเขาตามไปเก็บบรรดากลุ่มไรเดอร์กลุ่มหนึ่งมาแล้วเพราะ ผลงานของไอ้คนที่เขาส่งคลิปไปหาเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นแต่ให้ดูผู้ชายคนนี้ก่อนที่เขาถ่ายคลิปแล้วส่งไปให้ไรเดอร์คนหนึ่งครับ
สงสารเขาเปล่า เดี๋ยวพวกมึงก็ตามเพื่อนมึงที่อยู่103 107ก็ดูนะเมื่อวานใช่ไหม4ตัวกูจำได้นะ แล้วมึงดูมึงทำเขาโดนเนี่ย มึงดูดิ เขาหนีหัวไปไหนไม่ได้แล้วกูจะบอกให้นะ วานกูหยิบไม่ทันเลย มึงจำไว้เลยมึงบอกไอ้เฟี้ยวบอกพี่มึงก็ได้บอกตัวไหนก็ได้มึงดู เนี่ย สงสารเปล่า สงสารเขาเปล่ามึงดูนะ เมื่อวานใช่ไหม4 ตัวกูจำได้นะ
นี่นะฮะข้อมูลเบื้องต้นอย่างนี้ ตัวของผู้ชายคนนี้เขาชื่อพี่ฟลุกนะฮะพี่ฟลุกเห็นบอกมีฉายาด้วยใช่ไหมฟลุกเสียฟลุกราชบูรณะ นี่นะฮะเสียฟลุกราชบูรณะนะครับ เสียฟลุกเนี่ยเขาไปยืมเงิน
ดูนะ
จากกลุ่มไรเดอร์มาครับ 3,700 แล้วก็ถูกเจ้าหนี้ก็คือกลุ่มไรเดอร์เนี่ยตามมาทวงเงินเจอแต่เขาไม่พอใจทั้งเจ้าหนี้แล้วก็เขาเข้าใจว่ามีไรเดอร์คนหนึ่งก็คือคนที่เขาส่งคลิปไปหานี่แหละเป็นคนบอกพิกัดกับบรรดาเจ้าหนี้ว่า เสียฟลุกราชบูรณะอยู่ที่นี่ทำให้เป็นต้นเหตุที่เจ้าหนี้เนี่ยตามมาเจอเสียฟลุกเสียฟลุกก็เลยเล่นงานทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ส่งคลิปไปข่มขู่คนที่เขาเข้าใจว่าเป็นคนให้เบาะแสพิกัดเขามา คนที่ให้เบาะแสพิกัดคนที่เขาส่งคลิปไปเนี่ยที่เขาถ่ายนะฮะบอกเนี่ยมีปืนเนี่ยนะฮะนั่นก็คือคุณธนงศักดิ์คุณผู้ชมครับ เอาเหตุการณ์นี้ก่อน ไอ้ภาพในคลิปเนี่ยถ่ายตรงข้างๆโรบินสันบางรักนะครับ นี่ทั้งหมด 3,700 ใช่ไหมเดี๋ยวดูคนที่เสียฟลุกราชบูรณะถ่ายคลิปนี้ส่งไปให้คือใครคุณผู้ชมตัดภาพมาหาคุณธนงศักดิ์หน่อยฮะล่าสุดคุณธนงศักดิ์ที่ได้รับคลิปนี้นะครับเอาหลักฐานไปแจ้งความเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่มาแล้วฮะหนุ่มไรเดอร์คนนี้คุณธนงศักดิ์ผู้เสียหายนะครับเจ้าตัวเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนี่มาแจ้งความนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจาก 12 ธันวาคมปีที่แล้วครับเสียฟลุกราชบูรณะนี่ไปยืมเงินของคนชื่อเฟี้ยวฟลุกยืมเงินเฟี้ยวโอ้โหแล้วไม่ยอมจ่ายเงินพี่เฟี้ยวซะด้วยซึ่งในวันเกิดเรื่องเนี่ยคลิปนะฮะ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฟลุกเนี่ยเขาคิดว่าธนงศักดิ์คนที่ให้สัมภาษณ์กับเราอยู่นะฮะ คิดว่าธนงศักดิ์เป็นคนให้ข้อมูลกับเฟี้ยวเจ้าหนี้ ว่าฟลุกเนี่ยเขามีแหล่งอยู่ตรงไหนทำงานอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพิกัดอยู่ตรงนี้ ทำให้ฟลุกเนี่ยพอเจอเฟี้ยวมาตามทวงหนี้ก็เลยไม่พอใจนะครับ ก็เหมือนกับพยายามจะนี่นะฮะข่มขู่ทางฝั่งธนงศักดิ์คนนี้นี่นะฮะในท้ายที่สุดคุณผู้ชมครับ รอบแรกเห็นบอกตามตัวกันเนี่ยพยายามตามล่ากันจนเจอไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ท้ายที่สุดเหมือนกับเคลียร์เงินทางฝั่งเฟี้ยวไปแล้วแต่ฟลุกก็ยังไม่ยอมจบยังตามหาเรื่องธนงศักดิ์คนนี้ต่อนี่นะครับเหมือนไม่จบไม่สิ้นกันสักทีอ่ะแล้วก็เข้าใจผิดซะด้วยว่าธนงศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับการบอกพิกัดเขาให้เจ้าหนี้รู้นะครับอ่ะฟังเสียงธนงศักดิ์หน่อยนะครับ
พยายามตามหาตัวในฟุกอยู่
คนชื่อฟุกอะครับไปยืมตังค์กับเพื่อนเขามาแล้วคราวนี้เขาไม่จ่าย
อืม
คราวนี้ เพื่อนเขาก็เลยมาตามทวงถึงที่นี่
อ่า
แล้วคราวนี้คนที่มาทวงอ่ะอยู่ในซอยเดียวกับผม
เออ
เขา คนชื่อฟุกเขาก็เลยหาว่าผมเป็นคนบอกที่อยู่กับเขาว่าเขาวิ่งงานที่ไหน
อืม
ซึ่งความจริงอ่ะไม่ใช่ครับคราวนี้เขาก็เลย เหมือนไม่ยอมกันเขาก็เลยเอาผมอ่ะเป็นตัวประกันแล้วก็
อืม
ท้าทายฝั่งนู้นให้ฝั่งนู้นอ่ะมาช่วยผมวันที่เกิดเหตุตอนเย็นเขาก็ไปเคลียร์เงินกันเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มาถ่ายคลิปอีกวันหนึ่งเหมือนจ่ายเงินจบไปแล้วแล้วเขามาเหมือนแบบว่า จะมาหาเรื่องต่ออะไรเงี้ยคือเขาไม่ยอมทีแรกเขากะจะทำร้ายร่างกายผมเหมือนฝากอะครับ
อ่า
ฝากไว้ให้
ไอ้เปียวอะนะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่คราวนี้ เพื่อนเขาแหละบอกว่าไม่ต้องทำ
นี่เจอกับทางฝั่งธนงศักดิ์มารอบหนึ่งนะครับจะทำฝากธนงศักดิ์ไปให้เฟี้ยวเจ้าหนี้แต่ท้ายที่สุดนะฮะรอบแรกนึกว่าจะเคลียร์กันจบนัดเจอเฟี้ยวเคลียร์เงินกันเรียบร้อยกลับมาตามเล่นธนงศักดิ์ต่อนะฮะเรื่องมันก็เลยไม่จบล่าสุดเห็นบอกว่าคุณธนงศักดิ์บอกอย่างนี้ฮะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยก็กลัวทางฝั่งของ เสี่ยฟลุกราชบูรณะใช่ไหมกลัวเขาเหมือนกันไม่ได้วิ่งรถมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วอ่ะคนจะทำมาหากินนะฮะผมเนี่ยก็มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้รอหมายจับฟลุกเลยนะครับเนื่องจากมีการออกหมายเรียกตัวในฟลุกมาสอบปากคำแต่ฟลุกไม่มา ทำไมฟลุกไม่มารู้ไหมครับตำรวจบอกว่าฟลุกเขาบอกไม่มีใครทำอะไรเขาได้เพราะว่าพ่อเขาเป็นทหารนะฮะ พ่อเป็นทหารไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะครับ นี่นะฮะเนี่ยเสี่ยฟลุกราชบูรณะนะครับฟลุกต้องรู้นะฮะว่าถ้าหมายเรียกออกหลายๆครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นหมายจับนะครับฟลุกนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน